Love is me, love is you, love is everywhere. Love is everywhere.
มึงทำอะไร
ทำไมกูต้องคู่กับมึงด้วยวะเนี่ย
ก็มึงกับไอ้คิวเนี่ยมันพอมี skill อยู่บ้างไง ให้กูคู่กับมันนะ มีหวังล่มจม
กูว่าแบบเนี้ยดีที่สุดแล้วมึง แล้วนี่เทเลยปะ
เขาบอกให้ร่อนก่อนมึงก็ไม่ฟังจานวะเมื่อกี้
ร่อนอะไรร่อนยังไงอย่างงี้ปะ
โอ้จะเล่นเหรอ เอาเท
เทเลยเหรอ
ทำเอง เอ้ยมึงถือดิ
อะไรวะ
มึงทำก่อนนะเดี๋ยวกูมา
เออ
ร่อนนี้ ฮัลโหลครับพี่ป่านมีอะไรเหรอครับ
เออเนาะคือพี่จะโทรมาบอกเรื่องที่บาร์พอดีมีเจ้าของคนใหม่เขามาแทนพี่เชนแล้วเขาไล่เราออกอ่ะ
ไล่ผมออกเหรอครับ
อืมพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แล้วนอตโอเคหรือเปล่า
โอเคครับผมคิดว่าผมจะลาออกอยู่แล้วครับ
ฮะ ลาออก จริงเหรอนอต
ครับยังไงก็ขอบคุณพี่ป่านนะครับที่อุตส่าห์โทรมาบอกผม
อืมโอเคจ้ะงั้นแค่นี้ก่อนนะ
ครับ ทำไมมึงพากูมาที่นี่วะ
กูเรื่องอยากจะคุยกับมึงหน่อยอะ
เรื่องอะไรวะ สำคัญปะเนี่ย ทำไมมึงดูซีเรียสจัง
มันก็สำคัญนะ คือกูคิดมาสักพักนึงแล้วแหละ
คิดอะไรวะเชี่ยกูตื่นเต้นแล้วเนี่ยมึงเกริ่นหัวข้อหน่อยดิ
เลยเสือ
ทำไมวะ
คือกู คือกู
อ๋อ
คือมึง กูกูคิดว่ามันชอบมึงอะ
ฮะ
ก็แม่งชอบทำตัวเหมือนคนมีเจ้าของอะ พอคนมาจีบแม่งก็ปฏิเสธ แล้วพอกูถามทำไมมันไม่คุยมันก็บอกไม่อยากคุย ซึ่งกูคิดว่า มันน่าจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว นั่นคือมึง
แล้วทำไมเป็นกูได้วะเนี่ย
ก็มันชอบพูดถึงมึงบ่อยๆอ่ะ ตอนอยู่ห้องพวกมึงก็ชอบโทรคุยกัน
ไม่หรอก มันไม่ชอบกูมึงเชื่อกูดิ
อืม กูรู้นะเว้ยว่าตอนนี้มึงเปิดใจให้พี่โจฮันอะ แต่ว่า ไอ้เสือมันก็เป็นคนดีนะเว้ยกูไม่อยากให้มันเสียใจอะ ตายตาย
มึงมึงมึงเสียใจตายแน่ มึงเชื่อกูมันไม่ได้ชอบกู
สรุปมึงเข้าใจผิดเหรอ
เออโคตรผิดเลย คิดอะไรของมึงเนี่ย
เหรอวะ
มองอะไรของมึง
นี่ปังไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมมันเบิ่นๆอ่ะ
เออ ต่อต่อย
เมื่อไหร่
เพิ่งต่อย
มึงเอาดีๆสรุปต่อหรือพึ่ง หรือว่า มึงโดนพี่โจจูบวะ เชี่ย กูพูดเล่นๆนะเนี่ยถูกด้วยเหรอ มึงจูบไปแล้วเหรอ นะครับ มึงเป็นแฟนกันแล้วยัง
ยัง
แต่มึงไม่ยอมให้เขาจูบเนี่ยนะ หรือมึงเต็มใจ
เออกูก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรปะ
อ๋อก็คือมึงมีใจพี่เขาไง พี่เขาคงไม่มาเล่นๆกับมึงนะ
อืม พี่เขา บอกชอบกู
เชี่ยจริงไหมเนี่ย กูเขินแทนว่ะ แล้วมึงชอบพี่เขากลับปะ
กูก็เปิดใจให้พี่เขาแล้วอะ เปิดให้มากเลย
เออแล้วทำไมมึงถึงเปิดวะ
พี่เขาทำดีกับกูมากๆอะ ดีโคตรๆด้วย ก็ คนเรา ถ้าใครมาทำดีด้วยก็ต้องรู้สึกดีปะวะ
เออ ถ้าพี่เขาดีก็ดีแล้ว แต่มึงก็มีใจด้วยแหละ ไม่งั้นมึงไม่ยอมให้เขาทำกับมึงถึงขนาดนี้หรอก กูนี่อย่างชอบเลยว่ะจูบมึงจนปากเบิ่นอย่างเงี้ย
กูกูว่ามัน โหดร้ายปะวะ
จะจีบมึงธรรมดาไม่ได้ปะ
ทำไมวะ
ก็คนอย่างมึงอ่ะ ถ้ามีคนมาชอบแล้วมึงไม่ชอบกลับอ่ะมึงก็จะค่อยๆผลักเขาออกไปจากชีวิต มึงจะไม่เก็บเรื่องเขามาไว้ในหัวโล่งๆของมึงเลย แต่พอพี่โจมาจีบมึงด้วยวิธีเนี้ย มึงเลยเก็บมาคิดอยู่อย่างนี้ไง
อันนี้ เรียกจีบเหรอวะ
เอออย่างเงี้ยแหละจีบ
จีบ จีบยังไงวะเนี่ย
ไอ้น็อต มึงมานี่เลยมานี่เลย
อะไรของมึงวะ
ถึงกูจะอยากเคลียร์กับมึงเรื่องพี่นั่นแค่ไหนนะแต่กูอยากรู้เรื่องพี่โจมากกว่าว่ะยังไงเล่าดิ
ยังไงอะไรของมึงวะ
ก็เรื่องเมื่อคืนไงพี่มึงเล่าให้กูฟังแล้วนะคราวที่แล้วพี่เขาไปช่วยมึงครั้งนี้เขาไปช่วยมึงอีก มึงกูถามจริงๆเหอะมึงไม่รู้สึกอะไรกับพี่โจเขาจริงเหรอวะ
กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้เป็นคนซับซ้อนขนาดนั้น
แต่ว่ามึงเริ่มเปิดใจให้พี่เขาแล้วใช่ปะ
อืม
แล้ว มึงรู้ป่าวพี่โจเขาคิดยังไงกับมึงอ่ะ กูว่านะเขาส่งคนไปเฝ้ามึงที่ร้านขนาดเนี้ยจะไม่คิดอะไรก็ไม่ได้ปะวะ อืม
อืม คือพี่เขา บอกชอบกูอะ
อุ้ยอุ้ยจริงปะเนี่ย
เจ็บตีแรงไปปะวะ
ใช่อ่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษก็ รู้ตัวดีใจอ่ะ อืม shipper อย่างกูพายเรือนี้มาตั้งนานให้กูหน่อยนะ เออมึง แล้วอย่างงี้เรื่องพี่เดย์นั้นคือไงวะมึง
เอาจริงปะ กูไม่คิดว่าแม่งจะขนาดนั้น แต่ก็ช่างมันเถอะ
เห็นพี่มึงบอกมันโดนไล่ออกเลยนี่
กูก็โดนไล่ออก
เอ้า ทำไมเป็นงั้นไปวะ
เห็นว่ามีคนมาซื้อร้านแล้วก็ไล่กูออกเลยอะ แต่ก็ช่างมันเถอะกูอาจจะออกอยู่แล้ว กูน่าเชื่อมึงตั้งแต่แรก แม่งไม่น่ามาทำงานที่นั่นเลย
เออไม่เป็นไรมึง เรื่องมันผ่านไปละ ก็นี่ไงก็หลังจากนี้ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตมึงอีกเยอะเลย อืมเอานะ
อะไรของมึงเนี่ย มึงดีใจกับกูอีก
อ้าว ก็ดีเห็นมึงมีความสุขดีกูก็ดีใจด้วย เมื่อกี้กูเจอป้าเจ้าของหอเขาดูค่าหอเดือนนี้มาแล้วนะ มา
ผมเอาเงินไปซื้อคอมหมดแล้วครับ
ฮะเอาไปซื้อคอม
ผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมกับค่าหอครับ
แค่ทำตามเงื่อนไขกูก็พอ ครั้งนี้แค่มัดจำนะ
ให้โอกาสพี่ดูแลเต้ยอีกสักครั้งนะ เป็นแฟนกับพี่นะครับ
เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า มันเหมือนมีแรงดึงดูดให้เราได้พบกันถึงแม้ว่าเราต้องห่าง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรใที่คอยนำทางให้เราได้มาใกล้กัน ได้มีเธอดูแลไม่เคยห่างกัน มีแค่เธอคนนี้ก็อุ่นใจ มอง และได้รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัย เท่านี้มันก็เพียงพอ เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินเข้ามาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป